ชอบไหมลูก อู้ชอบไหมลูก ลุกขึ้นมานะลูก แต่รถไฟมันเบรกลูก เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเอาไปล้างหน่อยเร็วๆพ่อชาญเอามือหนูไปล้าง
อ้าวอ้าวยิ้มหน่อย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  <laughs> ดีใจใหญ่เลย <laughs> พ่อจ๋าพ่อขี่รถเล่นแล้วเออเออเออ
อุ้ย
เอาเอาขี้ลูกหลาขี้ ขี้หมาเร็ว
เอา
เอานั่งนั่งนั่ง
เอานั่งเร็ว
นี่
เอาคุณสังแดงลูก
เงินจะขอของกูไปไม่ต้องขอให้กูเป็นหา
อ้าวทำไมทำหน้างั้นนะลูก
ว่าแม่ในลิ้นมันขาดเครื่องบ่
ทำอะไรลูก เล่นโทรศัพท์นะ เปิดเป็นไหม เปิดเป็นกดยังไงลูก อีเบอร์ <laughs> กดด้านข้างเนี่ยลูก แล้วทำไงต่อลูก สไลด์หน้าจอแล้วลูก
กดด้านข้างมันก็กดด้านข้าง
คิดหมาแล้ว ไหนยิงให้พ่อดูหน่อยดิ
ไม่ได้หลายคนป่าน
ไอ้ยิงปืนยิงปืนให้พ่อดูหน่อยดิ เดี๋ยว
ได้แต่ยายทวดไอ้โนกไอ้บุมบามแล้วกับพัน
ยิงดิอุ้ย
ยายทวดได้จักพัน
อุ้ย
ได้เท่าได้ห้าบาท
อุ้ย อุ้ย
คนละห้าบาท
อุ้ย
เฮียนลูกได้สอง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเปียกลูกโอ้ยโอ้ย
เอ้ยพญายส่วนอยู่นี่
ทำอะไรอ่ะลูก
หากันว่าสิถือเลขถือเบอร์นั่นก็บ่ถือ
ฮะ
เอาชนะเจ้า
เออ กินอะไรลูก แซ่บบ่ล่ะ
อร่อยไหม
แซ่บบ่ เอ ฮะ อะไรลูก
ซื้อที่ตลาดนัดเอาไหม
เอา
เอาไปตลาดนัดเนาะซื้อที่ตลาดนัดดีกว่า
นี่จ้า ไปตลาดด้วยไหม ด้วยไหม
เอาพี่สากรถที่สาม
เนี่ยสามเรียกว่า
เลขออกเลขรถสามตัวเลย
ตัวใด
เลขรถเลย
สองสามเก้า
เก้าสามสอง
พี่วง พี่บัวพี่บัว
โทรมาหาเมนู
พี่วงพี่บัวกุ๊กไก่กุ๊กไก่
โอ้ยซื้อสามสองสองสาม
เออแม่ซื้อ แม่เขียนไว้ว่าสองสามเก้า
กุ๊กไก่กุ๊กไก่
สองสามสามสองเก้าสามสามเก้าแม่เขียนแม่เขียนไว้แล้วแม่
หมุนหมุนหมุนนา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 นหมุนหมุนเร็ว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 เฮ็ดมันหมุนในมันนะ มันเหนื่อยแล้วมันไม่บินแล้วเหรอคะ มันไม่บินแล้วเหรอคะ
ยิ้มหน่อย
อ่ะยิ้มหน่อยน้องหมียิ้มหน่อย
ไม่ยิ้มเลย
<laughs> ไม่ยิ้มเลยตั๊กแตนนี่ อ้าวอยู่นี่เหรอ น้องหมีอยู่ไหนนะยิ้มหวานหน่อยเอาไปให้พ่อชาญดูเร็วๆอ่ะไปไหนนะ ไหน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 ออกมาที่ยิ้มหวานหน่อยสิเอ้ย
ระวังตกนะ ระวังตกนะน้องหมีระวังตก
ผัดหมี่ ผัดหมี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โยกไปข้างหน้าเดี๋ยวลูก อ๋อ เอา โอ้ เอ้าถอยหลังนะลูก ถอยหลัง เดินหน้าเดี๋ยวลูกเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้า เอ้าเอ้าโอ้ชนละ โอ้ เดินหน้าลูกเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เดินหน้าเลย ทำไมถอยหลังอย่างเดียวอะลูก ไปหาแม่ลูกไป เดินหน้าไปหาแม่ เอ้า เอ้า โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่เดินไปหาแม่อย่างนั้นลูก อ่ะทำไมนิ่งจัง ทำไมนิ่งจังอ่ะ ดูเก่งๆนะลูก เหลียวเลยลูกเหลียวเลยลูก เหลียวเลยลูก เนี่ยรถถังอะลูกเหลียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลูกเอออะไรลูก เฮ้ยเฮ้ย เลี้ยวเลยลูกเลี้ยวเลยลูก เลี้ยวดิลูกเลี้ยวเนี่ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนแล้วลูก เลี้ยวขวาเลยลูกเลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว โอ้ นี่เนี่ยชนมาเลย มันยิงได้ไหมลูกนี่อ่ะยิงได้เนี่ยโป้ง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 เนี่ย ยิงเออโอ้ย ยิงไงลูกปัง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  โอ้ยิงลูก ยิงมันเลยลูก โอ้ ยิงเลยเออ โอ้ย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  ยิงยิง ปัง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  ยิงโอ้ โอ้ โอ้ได้ของด้วยลูก เอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ย เย้โอ้ยยิงยิง โอ้ โอ้ได้ของอีกแล้ว
โอ้ยมันจะไปไหนม้ามันจะไปไหน ฮะ ม้ามันจะไปไหนม้า อ้าว ขี่เร็วๆขี่เร็วๆ
วิ่งเร็วแล้ว มาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว กดด้วยกดหัวมันไม่มันวิ่งเองเร็ว กดตรงนี้ไว้ให้มัน อุ้ยมาได้
<laughs> ยิงปืน ไม่ยิงหรอกขี่ม้านี่แหละ
ขี่ม้าดีกว่า กดกดกดแล้วเร็วกดให้มันวิ่งดิกด กดปุ่มไหม
อ้าวมันร้องด้วย
เอากดอีกกดอีก กดอีกกดอีกแล้วเร็ว
มึงไปอยู่ช้าเลย เสกมาดูรถไฟการ์ตูนมึงเลย แล้วไม่ต้องไปไหนนะครับคุณพี่
ขโมยโทรศัพท์ ตังค์เขาตะโกนตะโกนบอกว่าอย่าอัดวิวอย่าอัดวิวแม่ก็อัดวิวจ้ะ
อัดวิวคืออะไร
แม่ชอบอัดรอบๆพี่ตังก็บอกว่าอย่าอัดเดี๋ยว
แล้วคอยดูคืนนี้พวกมึงโทรศัพท์
ก็ลบออกสิ
ยูทูบไม่ให้หมดเลยโทรศัพท์
ชี้อะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ ฮะ
April, June, and November. All the rest have thirty-one, except February alone, which has twenty-eight and fine, and each leap year twenty-nine.
วันนั้นไปเขาไหม วันนะ
ห่วงไงบุ
ไปเขาไหม อ่ะยิ้มหวานค่ะ เบยหน้าบึ้งเหมือนหมาเลยว่ะ เรียนกวนทำให้ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห หันหน้าทางโน้นค่ะยิ้มหวาน
ไม่